เปิดแอร์เปิดแอร์เปิดแอร์ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ หอแล้ว ร้อนมากอ่ะวันเนี้ย นี่พี่กดเปิดทุกตัวแล้ว
อืม
<laughs> นี่ เราจะมาชวนพี่พาวทำ vision board พี่บอกเลยว่าพี่จะทำกับหนู ทำ
พี่จะช่วยสาวน้อยท
โอเคเลิศดีเลิศ เย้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  สวัสดียามบ่ายฮะสวัสดีค่ะทุกคน ที่บ้านฝนจะตกแล้วฮะจริงเหรอวันนี้จะฝนตกเหรอ เรานั่งนี่ไหม เพราะว่าเราจะได้เอาโทรศัพท์แปะ อาดา เอ้ย โหลดงานมาดูไลฟ์ฮะเฮ้ย ตั้งใจทำงานตั้งใจทำงาน <laughs> ร้อนเพราะเธอฮอตหรือเปล่าเป็นไปได้นะคะทุกคน พี่เขาบอกว่ามันร้อนเพราะเราฮอตหรือเปล่า <laughs> แก้วใหญ่มาก คือเคยเห็นพี่พาวกินแก้วเนี่ย
ำมันร้อนนะ แล้วคือป้าเจ้าของร้านบอกว่าอากาศร้อนป้าขายดีมากเลย
หนุ่มน้อยมาแล้วไม่ใช่อยู่กับใครบ้างอยู่กับพี่พาวค่ะแบบมา นั่งรถมาซ้อมด้วยกัน พาเพื่อนมาซ้อมที่บ้านแล้วเหรอไม่ใช่ค่ะ นี่ที่หอ วันนี้มาไลฟ์กี่โมงครับ นี่แหละไลฟ์ตอนนี้ถึง น่าจะสัก 2:40 ค่ะเพราะว่าซ้อม Original Stage ตอน บ่าย 3
เพื่อนพี่ส่งมา
โอ้ เลิฟเลย
ของสาวน้อย
มีกำลังใจทำงานแล้วขอนั่งฟังหนูตอนทำงานนะได้เลยค่ะได้เลยได้เลยไหนขอดูหน่อยพี่โชว์ให้แฟนคลับดู <laughs> พี่พาวอันนี้ให้หนูดู
เพื่อนส่งมาแล้ว
มันน่ากลัวนิดนึงนะ
ไม่แล้วเพื่อนส่งมาแล้วบอกว่าสาวน้อย ดูที่เพื่อนพี่ส่งมาแล้วบอกว่า
ฮันเกียวโดมันต้องตาเบลๆอ่ะต้องทำตาโตๆ
ดูที่เพื่อนพี่ส่งมาแล้วบอกว่าของสาวน้อย
ทำงานก่อนนะเดี๋ยวมาดูโอเคครับ ซ้อมกี่ชั่วโมงประมาณ3ชั่วโมงค่ะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้ Original Stage แล้วไงเสาร์อาทิตย์นี้ พี่พาวโปรโมทโรโชว์เร็ว
ไม่วัน นี้
Come on
จากอาทิตย์นี้มีรถโชว์
พี่
MBK ใช่ MBK อีกแล้วอ่ะพี่ไปรถโชว์ครั้งที่แล้วไป MBK MBK วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อ้าวไม่วันเสาร์อ่ะ
พี่ไปวันอาทิตย์
อ๋อพี่พาไปวันอาทิตย์วันเสาร์ก็มาดู Original Stage นะคะแล้ววันอาทิตย์ก็ไปดู MBK ไปดูรถโชว์
ใช่
Perfect perfect
ถูกต้องเป็นแบบว่า setlist แบบว่าคือมันไม่ใช่เพลงที่แบบแปลกใหม่แต่ว่าเป็นเพลงที่ทุกคนไม่ค่อยเห็น ใช่ เป็นเพลงแบบว่าเป็นเพลงแบบ ก็อาจจะคาดถึงแหละแต่ว่ามันแบบแค่ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆในโรโชยเฉย
หนูยังไม่รู้เลยว่าเพลงอะไร
เพราะสาวน้อยไม่ได้อยู่ในกลุ่มสาวน้อยไม่ออกโชว์สาวน้อยเลย
หนูโดน eliminate หนูกับพี่แนวโดน eliminate
ไม่ใช่
<laughs> ว่าหมีพราวของน้องชีสยืดพี่หนูกลายเป็นน้องชีสยืดไปแล้ว
ก็สาวน้อยลงเหลือลูกชิ้นยืดอ่ะ
แต่ก็หนูชอบชีสยืดหนูชอบยืดชีสฮ่าฮ่าฮ่าร้อนกว่าที่ไหนคงเป็นไทยส่วนน่ารักกว่าใครอะคือสาวน้อย พี่มีไหมแฟนคลับที่ชอบยิงมุกให้เรา
มี
คือหนู love เลยอะหนูชอบมาก
ที่ชอบมาก ที่ก็จะเก็บของเขาไว้เป็น
<laughs> ไว้พูดใน theater
อืม
อยากไปทั้งสองงานต้องแยกร่างแล้วก็ไปเลือกไปอย่างละหนึ่งวันก็ได้ ฮิฮิฮิ มาหมีติดไปสุราษฎร์อุ้ยมาหมีเดินทางปลอดภัยนะคะไว้เจอกันงานหน้าได้ ปิดประตูอยู่ใช่ปะ โอเคตกใจ สวัสดีน้องชีชื่อเฮ้ยคืออันนี้เปลี่ยนชื่อให้หนูแล้วเหรอคือหนูมีชื่อเล่นใหม่แล้วเหรอตอนนี้ ทำไมกินชีสต้องเซ็นเซอร์หน้าเพราะว่าอันนั้นมันชีสยืดแบบยาวดีแต่ว่าหน้าหนูตลก <laughs> หนูก็เลยเอาสติกเกอร์แปะหน้า เอาล่ะทุกคนเรามาเริ่มทำ vision board กันเลยไหมคือตอนแรก จะตั้งชื่อไลฟ์ว่า day 4 ทำ vision board กันแต่ว่าคือกลัวทำไม่เสร็จอะ <laughs> คือหนูเป็นคนที่แบบนั่งทำอะไรอย่างงี้นานมากหนูนั่งทำเป็นชั่วโมงอะซึ่งวันนี้เราแบบอาจจะทำไม่เสร็จ แต่เราไม่เป็นไรทำไปก่อน ทำเป็นแบบคร่าวๆ สาวน้อยตัวยืดได้กินผลไม้ปีศาจโกมุโกมุ น่ากลัว น่ากลัว <laughs> อะไรคือผลไม้ปีศาจ มาตอนกำลังประชุมสนใจขึ้นจอห้องประชุมไหม ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ <laughs> หรือว่าถ้าเอาขึ้นจอก็ฝาก บอกพี่เขานะคะว่าสามารถ ช่วยโหวตน้องสาวน้อยได้นะคะโปรโมทโปรโมท <laughs> ฮิฮิโอเคทุกคนมา เรามาเริ่มทำ vision board กันเลยแต่เอ้ยทุกคนก็จะไม่เห็นสิ หนู จะทำยังไงดีให้ทุกคนเห็น กับหนู
ค่อยๆโชว์
นี่อ่ะรูปแรกเราจะแบบเราอยากกิน breakfast แบบนี้เราจะ save เราก็ save รูปทุกคนคือเราต้อง save รูปไปเรื่อยๆแล้วเราก็เอามันมาประกอบร่างรวมกัน ชีสจะยืดยาวแค่ไหนก็ไม่เท่าใจพี่อ่ะไม่เท่าใจพี่ที่ยืดยาวไปรักสาวน้อยนะครับ โอเคครับ <laughs> โอเคครับ เปลี่ยนจากสาวน้อยผมเยอะเป็นสาวน้อยชีสยืดแทนไม่สาวน้อยจะเป็นสาวน้อยผมเยอะตลอดไป ฮ่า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 เฮ้ยไม่เอารูปนี้แทนดีกว่าทุกคนรูปนี้มันดูสารอาหารครบกว่ามันดูแบบ มีขนมปังด้วย แอนแอนแอน ต่อไป อยากไปหาพี่ที่งานจับมือหาแต่เดี๋ยวนี้ไปไม่ได้ทุกงานเลยอ้าวจริงเหรอติดอะไร ยุ่งหรือเปล่าไว้ถ้ามีโอกาสแล้วเจอกันนะฮะ พรุ่งนี้เปิดรับรุ่น6แล้วขอกำลังใจในการสมัครหน่อยครับ
ครับ
เกณฑ์ออกปุ๊บเราอ่านปั๊บเราอัดคลิปปึ้งแล้วเราส่ง
ไม่เกณฑ์ออกแล้วเกณฑ์ออกแล้วเกณฑ์ออกแล้วตอนนี้
อ้าวออกแล้ว เกณฑ์ออกแล้วเราอัดคลิปวันนี้เลยเราก็ส่งคนแรก
อัดเลยเอารูป สวย
เราต้องเป็นคนแรกที่ส่งเพราะว่า
ๆเราแบบว่าจริงๆจริงๆจริงๆรู้สึกว่าแบบที่สำคัญสำคัญคือแบบว่า
ทำให้เขาจำได้
ให้ดูเป็นตัวเองที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่แต่งหน้าจัดไม่แต่งตัวจัดเกินไปเอาแบบ สบายๆแต่ว่าดูแบบดูดี สู้ๆทำได้อยู่แล้ว
นี่คือคำแนะนำจากออนนี่พราวนะคะ
จากคนออดิชั่นสี่รอบ
อ๋อไม่พี่เคยมาแบบแต่งตัวจัดหรอ
ไม่หมายถึงว่าแค่รู้สึกว่าพอมันแบบจัดเกินอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าแบบ ดูจัดอะ <laughs> นึกออกปะ
อ๋อเออเออเออ
คือแบบว่าต้องรู้สึกว่าแบบเป็นแบบกลางๆแบบว่า
อ่าเอ้ยแต่ก็มีจริงๆแบบว่าหมายถึงว่าตอนแบบเวลาไปออดิชั่นค่ายเกาหลีแล้วแบบคนแต่งตัวแบบเต็มๆอ่ะทุกคนแต่งแบบโป้งอะไรอย่างนั้นอ่ะแต่ก็อาจจะแล้วแต่นะ
ให้ดู เออ รู้สึกว่าเต็มไปบางทีมันก็จะแบบเหมือนกลบอย่างอื่นไปอะ
อืม
พอรู้สึกว่าของเราอะมันดูเน้นความเป็นตัวตน
แต่คิดว่าถ้าเป็นสไตล์ที่แบบเรามั่นใจอะก็แต่ง
ใช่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 
ได้เลยแต่ว่าเออแต่หนูเข้าใจนะเวลามาออดิชั่นจะแบบไปซื้อเสื้อผ้าใหม่อ่ะ
เออเออใช่ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแบบไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น
คือแบบว่าที่จริงๆมันก็เอาแค่แบบสวยอะแต่บางคนมาแบบว่า
เออเออ
ถ้ามากระโปรงสุ่มเลยก็อาจจะเยอะไปหน่อย
ดูคลิปนะคะมาแล้วสน้อยตลกมากเอ้ย <laughs> จริงเหรอ
สามร้อย
อันล่าสุด คือหนูดูแบบดูยังไม่จบอะทุกคน <laughs> ยังแอบดูไม่จบนี่
พี่เขา
หนู save อีกหนึ่งรูปอันนี้คือมื้อกลางวันของหนูพี่พาว
คือพี่เขาดูจบแล้วแต่ว่าเจ้าตัวคนเล่นยังดูไม่จบ
จริงคนเล่นยังดูไม่จบเพราะว่าตลกมากคือตอนนั้นถามพ่อว่าพ่อดูหรือยังแล้วหนูจะดูพร้อมพ่อใช่ไหมพ่อบอกว่าดูไปแล้วดูกับแม่ไปแล้วแล้วหนูก็แบบอ้าวทำไมไม่รอดูพร้อมกันพ่อบอกว่าก็หนูเป็นคนเล่นหนูจะดูทำไม
ก็ถูก
แล้วหนูก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอ้าว
อ๋อ ทำไม
รอพี่พาวมาเล่นดูออกเออหนูรู้สึกว่าวันนั้นที่เราเล่นเกมแมลงกันอะสนุกนะ
แต่พี่ยังไม่ได้ไปออกอีกเลย
ไปอีกไปอีก นี่นี่นี่อีกอย่างอีกอย่างนี่ เอาหุ่นคนอื่นมาแปะเป็นแรงบันดาลใจ เฮ้ยรูปนี้หรือรูปนี้ดีอะ ให้ทุกคนช่วยเลือก รูปนี้ดูแบบสปอร์ตพี่พาวรูปไหนดี
ไหน
รูปนี้ เอารูปนี้
ดูเมื่อกี้ดีกว่าดูแบบ
ดูแบบออกกำลังกุย
ดูแบบ โอ้ย ดูเหมือนเราต้องแบบสู้อะนึกออกปะ ดูเหมือนเราต้องแบบเล่นเวทแบบ100 โลอะกว่าจะได้เท่าเขาอะ
แมลงทูปะคะดีใจมากมีคนจำมุกแมลงทูได้คือหนูอ่านคอมเมนต์นั้นหนูดีใจมากเลยทุกคนมีคน donate ให้มุกแมลงทูหนูตั้ง40 บาท หนูเห็น Super Thanks แล้วหนูรู้สึก ฟริ
มันแรงถูก คือเล่นจนเขาสงสาร
<laughs> สาวน้อยจะบิวซิกแพค นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวจบไลฟ์ดีไปทำ abs workout ก่อนนะคะ โอ้โหสาวน้อยกล้ามท้องเป็นมัดๆเลย handsome สุดๆเป็นอนาคตอันไกลนี้ค่ะทุกคน manifest ไว้ก่อนปรากฏพุงยื่นกว่าเดิม <laughs> อยากเห็นรุ่น5ทั้งรุ่นมาออกดูออกเฮ้ยน่าสนใจ ต้องไปเสนอแหละต้องไปเสนอ รุ่น5ทั้งรุ่นคือคลิประเบิดอะทุกคนหนูว่านะ <laughs> พี่ซินีสอบผ่านหรือยังคะอาจารย์ยังไม่ประกาศเลยค่ะ <laughs> แอบแบบ หนูอยากแต่งตัวแบบนี้ทุกคนแต่ประเทศไทยมันไม่เอื้ออำนวยให้เราอ้าวโหลดหน่อย อ้าว นี่แบบเนี้ย
คือสาวน้อยถ้าสาวน้อยแต่งแบบนั้นอะ คือสาวน้อยต้องอยู่แต่ในห้องแอร์อะ
แต่แบบคือมันแต่งจริงไม่ได้ทุกคน <laughs> ทำไมอ่ะ เขามีพี่คนหนึ่งเขาคอมเมนต์ว่ารุ่น5ด่ากันแฟด พี่ไปเอามาจากไหน
ไม่จริงหนูไม่เคยด่าสาวน้อย
หนูไม่เคยด่าพี่พาวหนูไม่เคยด่าเพื่อน
อืม
<laughs> อ๋อหรือว่าตอนที่เราเล่นแมลงทูก็ตลกตอนที่พี่ไข่มุกกับพี่น้ำมนต์แล้วก็นิยาเล่นกัน
อ๋อแต่เราก็ไม่เคยด่าเขานะ
แต่ก็ไม่ใช่ด่าเหมือนกันน่ะแบบด่าแบบ อาจจะคนละแบบ <laughs> แล้วใครกินไก่ย่างเฮ้ยยันนี่จำได้ยันไก่ย่างเลยเหรอ ไก่ย่างตอนโหนานมากเป็นปีแล้วอะใช่ไหมที่แบบเป็นเกมปิดหูแล้วก็ต้อง ทายคำ
ใช่นะสาวน้อยพูดแต่ไก่ย่าง
<laughs> ไก่ย่าง
คนใบ้คือหนูเอง แล้วก็ได้ยินแต่คำว่าไก่ย่างไม่เข้าใจเลยอะตอนนั้นอะ คืออันนั้นคือเขาตัดมาน้อยแล้วนะ ของจริงพูดไม่หยุดพูดไม่หยุดอะ
หมายถึงออกไก่ย่างเหรอ
เออ ของจริงพูดไม่หยุดอะ
ช่วยด้วย
อันนั้นคือน้อยแล้วอะ
คือการแต่งตัวไม่รู้เลยว่าจะใส่รูปไหนลงไปเพราะว่าสิ่งที่อยากแต่งมันไม่สามารถแต่งได้จริงขนาดนั้นอย่างเช่นอะไรแบบนี้ เฮ้ย เอาเข้าแอปส้มเฉย อ๋อมันลิงก์กันเหรอ
สาวน้อย
คือทำ vision board สำเร็จไหม
จะลงรูปอะเอาเพลงอะไรดี
เพลงกินแฟต
ไม่มีอะตอนเนี้ย
เฮ้ยทุกคนคะหนูเลิกทำ vision board แล้วหนูนั่งคุยกับทุกคนก่อนเดี๋ยวหนูค่อยมาทำทีหลัง
พี่หลังลงเพลงวันนี้เอาเพลงอะไรดี
มันยากเกินไป เอาเพลงแนวไหน
วันไวเดย์อะวันเนี้ย
วันนี้วัน White Day อุ้ย Happy White Day นะคะทุกคนวันนี้ ต้องเอาช็อกโกแลตมาให้ใช่ไหม ไอ้นี่เพลงของพี่เบลอะ ที่ อะไรนะเพลงใหม่พี่เบลอลิสลา
อะไรอะ
จำชื่อเพลงไม่ได้
หาว่าพี่หาว่าเบลอะไร
Twin Tail เลยครับพี่พาว สาวน้อยเต้น Baby Tee หรือยัง
ไม่ ห้ามลง
<laughs> สาวน้อยเต้นไปชุดนี้เลยก่อนมา
สาวน้อยเต้นมาแล้วแต่ว่าไม่ให้ลง
คือขอ เวลาทำใจก่อนทุกคนก่อนลงแต่ว่าเต้นไปแหละแต่ว่ามาดูตัวเองแล้วมันแบบ <laughs> ดูตัวเองแล้วแบบ
อันนี้เหรอ
ขอแปะหัวใจสาวน้อยได้ไหมอุ๊ย Original Stage หรอไม่ได้หนูจะแปะหัวใจให้ทุกคน <laughs> หนูจะเป็นคนแปะหัวใจเอง Hello สาวน้อย very cute oh thank you แม่พราวห่วงลูกสาวฮ่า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 
มันแบบ
คือมันดูแล้วมันแบบ มากเลยทุกคน เต้น Baby Tee แล้วมันแบบ <laughs> ไม่ชินตัวเอง อยากเห็นพี่พราวกับสาวน้อยเต้น Twin Tail ครับอุ้ยเต้นกันไหมวันนี้ชุดเราก็ดูดีอยู่นะวันนี้หน้าเราก็ดูดีอยู่นะ
ได้ทาปากได้ใช่ไหม
ได้ แปะหัวใจตรงไหนดีครับ ตรงนี้ คือเขาให้แปะแก้มแฟนคลับได้ปะ <laughs> แปะหัวใจที่แก้มมันดูแบบน่ารักอะ ไม่อยากไปแปะหัวใจกลายกลัวเป็นคนหลายใจอ้าวมันไม่เกี่ยวกันหลายใจอันนี้เป็นเองหรือเปล่า <laughs> สาวน้อยต้องเต้น Baby Shark จริงตุ๊ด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 
ใช่
Baby Shark ตุ๊ดตุ๊ด
เหมาะกับสาวน้อยที่สุด
ตุ๊ด Baby Shark ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด Baby Shark ข้างๆหอมีร้านขายของชำใช่ไหมใช่แล้ว พี่พราวขอขโมยนิดนึงได้ปะ เฮ้ยพี่พราวกินเร็วมากเลยอะ พอไม่กินนานแล้วมันแบบชื่นใจ I like your smile. Ooh, really? Ooh, I will smile a lot for you. For เสือน้อย เพลงเก่าหน่อยปี 2005 ฤดูที่แตกต่างฤดูที่แตกต่างปล่อยตอนปี 2005 หรอจริงปะเนี่ย
สาวน้อยเพิ่งเกิด
ปีเกิดหนูเลยหนูเกิด 2005 เกิดพร้อมเพลง <laughs> อากาศร้อนๆเครื่องดื่มจะเป็นสิ่งที่หมดไวเป็นพิเศษจริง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  เมื่อกี้หนูก็สั่งซื้อโยเกิร์ตปั่นมา โยเกิร์ตสมูทตี้ แล้วหนูกินไปคือตอนนั้นหนูจะเอาไว้กินตอน ซ้อมแต่ว่าปรากฏว่าอากาศมันร้อนมากแบบเดินออกมาโบกแท็กซี่กับพี่พาวเดินออกมาแค่2 นาทีทุกคนแต่แดดมันจ้าจนแบบ สุดท้ายขึ้นแท็กซี่มาคือหนูดูดไปครึ่งแก้ว ชอบตุ้มหูสาวน้อยสวยดีเอ้ยจริงเหรอดีใจ นี่ตอนนั้นหนูซื้อเพราะว่าแบบจะไปฮ่องกงใช่ปะแล้วหนูก็เลยไปซื้อที่แบบห้างแถวมอซึ่งแบบมันน่ารักมากแต่มันห้อยแค่ข้างเดียวนะมันเป็นแบบ ห้อยแบบสั้นข้างยาวข้างอย่างเงี้ย น่ารักไหมทุกคนหนูชอบแบบตุ้มหู feel นี้อะ แบบว่าดอกไม้ ดอกไม้หัวใจโบส่วนใหญ่จะซื้อวนๆอยู่แค่นี้แล้วก็ผีเสื้อ <laughs> ตุ้มหูหนูแบบดอกไม้หัวใจโบผีเสื้อดาวแต่ดาวจะน้อย เย้ ทำโยเกิร์ตยังครับทำแล้ววันนี้พี่พาวจะได้อีสโยเกิร์ตด้วย
เย่
ในที่สุด ทำมาให้พี่พาวด้วย หนูไม่มีลูกค้าคนอื่นแล้วนอกจากควนกับพี่พาว
พี่ลุงสวยมากอ่ะ
ไม่มีใครกินโยเกิร์ตหนูแล้ว
พี่ลุงสวยมาก
วาดเสือน้อยกี่ตัวแล้วครับ หนูซื้อปากกามาแล้ว
หนูไม่ได้ซื้อพี่เป็นคนซื้อ
ซื้อปากกา พี่เอ้ยยังไม่จ่ายตังค์เลยพี่เดี๋ยวจ่ายพร้อมค่ารถ เท่าไหร่อ่ะ100 กว่าบาทรวมค่ารถ
เออ
นั่นแหละทุกคนซื้อปากกามาแล้วสรุปเดี๋ยววาดลงกระดาษแล้วกันนะคะทุกคน ฮ่าฮ่าเป็นกระดาษเอ้ยเป็นแบบ ปากกาวาดรูปอะที่มันเป็น หัวแบบ อย่างนั้นอะไม่ได้ใช้นานมากเลยรู้สึกว่าอยากใช้ปากกาแบบนี้วาดรูปก็เลยซื้อเมื่อกี้ฝากพี่พาวซื้อ น้องพราวอยากไปต่างประเทศไหม ฝากบอกพี่พราวหน่อยว่าสวยจนจำไม่ได้เลยอะ ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเขาสวยอยู่แล้ว ฮ่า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  โยเกิร์ตต้องใส่น้ำผึ้งแต่ผมจะรักสาวน้อยจนทึ่งด้วยความใส่ใจอุ้ย อันนี้น่ารักอันนี้ชอบชอบชอบ
iPad ขึ้นมาจะจบแล้ว
คือหนูแบบ อยากทำ vision board ให้มันสำเร็จอะ แต่หนูแบบ แอบใช้เวลานานนานมาก คืออยากใส่รองเท้าบูทอย่างเงี้ยทุกคนที่มันยาวๆอย่างเงี้ยจะแบบ
โอ้วันนี้พี่เพิ่งเห็นมาที่ตลาดทุ่ง
มันดูร้อนมากอะ ที่ไหน
แถวอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
แพงไหม
ไม่รู้ไม่ได้ดูราคาเห็นว่าขาย
อยากแต่งตัวแบบนี้มัน so cute
ที่ตลาดมสว
แต่หนูรู้สึกว่าหนูแต่งแบบ อย่างนี้แล้วหนูจะดูมอมอะแบบคือคนอื่นเขาแต่งแล้วจะดูติดๆอะแต่หนูใส่อย่างนี้แล้วหนูจะดูแบบ
ไม่ดีแล้วถ้าเราหน้าสวยทุกอย่างก็จะสวย
แต่ต้องหน้าเต็มจริง อะ save รูป save ต่อ ระหว่างโยเกิร์ตเป็นของหวานกับโยเกิร์ตที่เป็น member เลือก อะไรเหรอ <laughs> เลือกทั้งคู่ได้ไหมคะ หัวใจพี่โย หัวใจโยเกิร์ตของตัวเองด้วยที่ตัวเองทำ
อยากกินแล้วอ่ะแต่ว่ามันเพิ่งแช่เอง
<laughs> เอ้ยหรือพี่เอาของพี่ไปแช่ช่องฟรีซไหมมันจะเย็นไว
กลัวลืมแล้วมันจะกลายเป็น
ๆน้ำแข็ง อะไรอีกนะที่เป็นโกของหนู ห้องเหรอ นี่จัดห้องให้สวยงาม ไปได้ไหม
ไม่ได้
แต่อันนี้มันแอบแบบไม่ได้เป็นโกขนาดนั้นอะ
เป็นสิ่งที่ต้องทำ
สิ่งที่ต้องทำ <laughs> ใช่
โอ้ยเน็ตหออ่ะ
เน็ตหอระเบิดตู้มมาก ทุกค
จริง
น ทุกคน หนูง่วงมาก คือวันก่อนหนูบอกว่าหนูจะนอนเร็วใช่ไหมแล้วหนูก็นอนเร็วไปได้1วันคือนอนเที่ยงคืนครึ่งให้ทายเมื่อคืนหนูนอนกี่โมง
เที่ยงคืน ไม่ตีสอง
ใกล้เคียง
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
เกือบตี 3อะ
ทำไมอะ
โอ้เมื่อคืนอะทำโยเกิร์ต ทำโยเกิร์ต ถ้าไม่ทำโยเกิร์ตก็อาจจะนอนเกือบตี 2แต่ว่านอนเกือบตี 3อะทุกคน คือหนูไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงดึกขึ้นหนูไม่ควรทำอย่างนี้แล้วหนูไม่ทำอย่างนี้แล้วอาจจะเพราะว่าเมื่อวานแบบ พอหนูกลับไปแล้วไอตอนหลังหนูลงไลฟ์ใช่ป่ะที่หนูหิวหิวอะทุกคนแล้วหนูก็แบบ กินสลัดที่ซื้อมาแบบสลัดกล่องนึงแล้วก็กินโยเกิร์ตที่ตัวเองทำ นี่อย่างน้อยมันก็เป็น healthy นะเพราะว่าแบบก่อนหน้าเนี้ยตอนกินดึกอะคือกินแบบขนมทุกอย่างที่มันอยู่บนโต๊ะอะนึกออกไหมแบบพวกขนมกรอบๆอะพวกแบบถั่วหรือว่าแบบพวกแบบ
อะ
กล้วยเบรกแตกอะไรอย่างนั้น <laughs> แต่ว่า
โอ้ยอยากกินอ่ะ
อันนี้ยังแบบกินแบบเอ้ยไว้หนูซื้อของอันแถวบ้านหนูมาฝากนะพี่อร่อยมากนั่นแหละแล้วแบบ
คุยเด็ก
มันก็ย่อยไงทุกคน แล้วหนูก็นั่งดูรายการ Love Offline แล้วก็นั่งกินสลัด นั่นแหละเราค่อยไปทำโยเกิร์ตก็เลยนอนดึกเลย แต่หนูรู้สึกว่าแบบจะว่ายังไงดีเหมือน มันไม่ค่อยมีช่วงเวลาให้แบบได้ทำอะไรชิลๆอ่ะทุกคนนึกออกป่ะแบบมันไม่ค่อยมีเวลาให้ได้ทำอะไรที่เป็นการแบบ relax พักผ่อนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ เวลามันก็เลยกลายเป็นไปอยู่ตอนแบบดึก ตี 3ว่ามีถือไม้เรียวแล้วนะหนูจะไม่นอนเวลานี้แล้วทุกคนหนูจะนอนแบบตั้งใจนอนเร็วจริงๆแหละ
ตั้งใจ
ตั้งใจ คือแล้วหนูก็แบบไปสับประงกในห้องใช่ปะแล้วเพื่อนสนิทหนูก็บอกว่า เหมือนต้องเห็นหนูแบบ หลับเป็น signature อะ
signature
แล้วจะเป็นเพื่อนคนเดิมที่แบบทักหนูตลอด ว่าแบบ
เพื่อนบอกเพื่อนยังไม่ชินอีกเหรอ
นอนน้อยอะไรอย่างนี้หรอแล้วเพื่อนก็บอกว่านอนฟุบไปเลยไปถ้าจะนอนอย่างนี้คือหนูนอนแบบอย่างเงี้ย เพื่อนบอกว่าฟุบไปเลยเถอะ
แล้วอาจารย์คณะพี่ชอบถ่ายรูปเพื่อนที่หลับไหม
อ้าวทำไม
ชอบเก็บไว้แล้วก็แบบเป็น เอาไว้แบบเอาไว้ล้ออะ
PDPA นั้นเนี่ย
เออแบบเอาไว้ล้ออะ แล้วเวลาเขาแบบหลุดอะไรพวกพี่ก็เลยแบบเตรียมกล้องถ่ายเขาตลอดเวลา
เอาคืนเอาคืน กลางคืนเป็นเวลาของเสือยังไงล่ะใช่เราหากินกลางคืนนะคะ หลับตอนขึ้น theater ก็ได้ลูกไม่ได้ ฮัลโหล ออลิซ้อมตอนบ่าย 3 original
ไลฟ์ผิดแล้วเนี่ย
เย่ ใช่แต่ไม่เป็นไรพี่ใกล้จะลงแล้วอีก5 นาที จริงตรงนี้เขาใช้ห้องอยู่ปะ อ๋อไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหม6 โมง เฮ้ย เกตเมื่อกี้เกต น่าจะอยากจะซ้อมเข้าบล็อกนั่น แต่ว่าห้องใหญ่ original ใช้แง้วแง้ว สาวน้อยเรียนอยู่ปีไหนปีหนึ่งค่ะปีหนึ่งเทอม2นั่นแหละค่ะทุกคน เฮ้เฮ้ คือเดี๋ยว ลงไลฟ์หนูขอแบบงีบก่อน แล้วก็ตื่นมาซ้อม <laughs> นั่นแหละทุกคนรู้สึกว่าอยากให้หนึ่งวันมันมีสัก50 ชั่วโมงอะ พี่เคยคิดไหมอยากให้หนึ่งวันมันนานกว่านี้
บางวันก็คิดว่าบางวันควรมี50
คือ
ชั่วโมงบางวันก็ควรมีแค่12 ชั่วโมง
คือบางวันมันก็ผ่านไปช้าใช่ไหมแต่หนูรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้วันส่วนใหญ่ของหนูมันผ่านไปเร็วแบบเร็วมากอะแล้วหนูอยากให้หนึ่งวันมี50-60
จะได้จบจบ
ชั่วโมง อยากให้ออริมีสลับ unit หนูก็อยากเหมือนกัน อยากเต้นรักครั้งแรกอยากเต้นบัวลอยไข่หวาน
ไม่ใช่ พรุ่งนี้
อุ๊ย
ใช่พรุ่งนี้ลง documentary แล้ว
อะไรอ่ะ ฮะ ไหนดูหน่อย
ตอน5:55
5:55 นาทีจะมี documentary
ใช่จะมี documentary รุ่นห้า
ลง YouTube แล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยทุกคน ไปดูเลยเขาเพิ่งโพสต์เหรอพี่เผา
ใช่
เฮ้ยทุกคนรู้ยัง ทุกคนรู้ยัง
พี่เขาอาจจะรู้ก่อนเรา
อยากให้วันธรรมดามี12ชั่วโมงวันหยุดมี48ชั่วโมงจริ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 ง ไลฟ์เยอะงานเยอะซ้อมก็เยอะเรียนก็มีเหนื่อยไหมคะคือหนูว่าหนูเหนื่อยเดินทางมากกว่าค่ะแบบว่าเดินทางจากมอมาห้องซ้อมมันค่อนข้าง กินพลังงาน <laughs> แต่ว่าแบบ คือถ้าไม่เดินทางมันก็อาจจะแบบไม่เพลียอะไรเงี้ย อืม ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะ เฮ้ยอะไรอะในละครมี อะไรอะ หายไปไหนอ๋อในละครมีแต่ตัวร้ายส่วนในอกซ้ายผมมีแต่สาวน้อยครับ ถ้าคนเรามีอายุ10,000 ปีจริงกว่าจะเกษียณคงต้อง 3-4 พันปี ไม่เอาค่ะมีอายุแค่80ก็เยอะแล้ว เมื่อกี้เหรอเมื่อกี้น้องเกียวย่าน้องเกียวย่าน้องกรีซ เฮ้ยทุกคน แทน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  รุ่น6รับพรุ่งนี้แล้วนะคะ Documentary Gen 5มีวันนี้แล้วนะคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้วนะคะเอาพรุ่งนี้พร้อมกันเลยเหรอ
อืม
โอ้ แน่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  เย้ ในที่สุดเย้ Documentary รุ่น5ก็จะลงแล้ว แต่เอาจริงแอบ ลืมไปแหละว่า <laughs> มันเป็นยังไงนะ <laughs> ดูไปแค่รอบเดียวไงตอนนั้นแล้วแบบลืมแล้วอ่ะทุกคน
ใช่
สาวน้อยสมัครรุ่น6ยังเลย ถ้าเขาประกาศพรุ่งนี้ เดี๋ยวหนูส่งใหม่ ส่งรอใหม่
ส่งด้วยนะ
<laughs> ขอเป็นรุ่น 5.5
พี่จะเข้าไปดูเอง เข้าไปส่ง
เราจะไปเป็นรุ่น 5.5 เอาละค่ะทุกคนตอนนี้บ่าย 2:40แล้วหนูอาจจะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะทุกคน ขอโทษที่อาจจะไม่ได้คุยกันเยอะนะคะ เพราะว่าง่วงมากไม่ไหวแล้ว ขอไปงีบก่อนซ้อม <laughs> ฮิวขอบคุณพี่มาเจสติก พี่แซทูนซาคุพี่เควินโนวายนะคะ พี่หมอบอลลี่ลอลิง พี่ไทเกอร์น้อย แล้วก็พี่โยชินะคะ พี่โยชิอีอี นะคะ สำหรับไลฟ์วันนี้ขอบคุณทุกคนเลย เดี๋ยวหนูจะ ไปทำ vision board เสร็จแล้วเอามาลงอวด แล้วก็จะวาดเสือน้อยด้วย เย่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  บ๊ายบายค่ะทุกคนขอไป power nap ก่อน เขาบอกว่า power nap แบบ 15-20 นาทีอะไรอย่างนี้ช่วยได้ นะคะ ทุกคนก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะที่ Original Stage Bazaar รัชดาที่เดิม โอเค เตรียมตัวซ้อมตั้งใจซ้อมนะครับผมรับทราบ เจอกันนะคะที่บาซ่าวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญหนึ่งวัน เพราะว่า นอกจากเราจะได้เจอกันแล้ว Documentary มีอะไรก็จะลง YouTube แล้วก็จะประกาศรับรุ่น 6 ด้วย เย้ <laughs> เจอกันนะคะ บ๊ายบาย